สดเครื่องนี่แหละแม่หยัง
เออเออ
ที่เขามา
ของยางผสมนะสวัสดีพี่น้องมากินข้าว
ตำบักหุ่ง
ข้าวมาหุงย่างป้า มาเด้อมาเด้อ อืม
บ่กรอบเนาะ
อืม มาเวลามันกรอบ
สั่งให้ ปลุกลุกนอนคือจังมันหยิบนี่เนาะ แต่ว่ามันลงมาปุ๊บ
ตะลงมา
ฮะ
ตะลงมา
เป็นตะหยิกบาด <laughs> มันก็เจ็บตัว
อย่างเงี้ยบ่ล่ะ
โอ้ย มันคันแขวมันก็เต็มที่โลดแหล้ว จังว่ามันบ่อยากอยู่ปานใด <laughs> ยามมันหนหวย
ย่างป้า มันก็อยากกินก็ข้าวเหนียวเนาะ
อืม
จะน้ำตาลหลายกว่าก็ได้
บ่
อืม ข้าวเหนียวอันนี้ได้ อันก็กินสี่พอหาแบบมันโดดเนี่ย ไปกันห่อดอกกินโดดนั่นนั่น ยุบเลยหลาย ทำห้องดอกหมูหุงเหิมก็มาแกนมา
ไปที่รถเอ้ย
เป็นไงลูก
ฮ้อน
หึมึงเขา
นี่อันนี้เสร็จแล้ว
วะอืมไป
ของของมันเลยอืม
<laughs>
วางในปากนะ เกลือมันนะคะ
นี่ตัวกรอบนี่พี่ไป
เอออยู่ใกล้นาข้อยโพด ว่าแต่พ่อพามเว้ย
เอาไปใส่เลย
นะโม มานะพ่อจะตั้งศาล
อืม
แบบว่า ห้ามฟ้าห้ามฝนนี่ทำไม่ได้
อืมผมทำได้
อืม มึงห้ามไอ้นี่นี่ก่อนได้ไหม
ทำอะไร
ห้ามปะตีนกูเนี่ย <laughs> ถึงจะห้ามได้ ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามทำไม่ได้ ฟ้าห้ามฝนทำไม่ได้ ห้ามคนที่คากันคามบ่ได้คาคองนะ ป้าป้า
อ๋อ เอาแบบซื้อกันเนาะ
อืม มาพี่น้องมา เขา เขา
หากินข้าวแล้ว
ส้มตำอีกแล้ว ไปกินแกคือบ่เอามา
จั่ว
มกไก่ใหญ่มาไปกินแมลงมั้ง
โอ้ยแกลงมาที่อันหนึ่ง
ท่านเบิดอยู่บ่
อืมสองอัน อืม มะกะทินบ่
โอ้
กะทินสดๆเลย
เดี๋ยวบอกอยู่จะค่าไลฟ์สด
อืมอย่าว่าหยังก็ว่าจิว่า
เออ
อืมว่าแต่ว่าอย่า
เนี่ยบ่ <laughs> ข้อยบอกเรื่องสองที่ถูกแบน
อืม